ปาท่องโก๋สูตรเร่งรัดนะคะ กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ทำไม่ยากเลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่เยอะด้วยนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรให้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ สัดส่วนเท่าไหร่ อันดับแรกเอาน้ำอุ่นนะคะ น้ำตาลทรายแล้วก็ยีสต์ผสมรวมกัน แล้วก็พักไว้ให้ยีสต์เขาขึ้นฟูประมาณ 5-10 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะเอาแป้งแล้วก็ผงฟูเกลือเนี่ยผสมรวมกันแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันนะคะ ผสมขยำขยำแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยพอยีสต์ขึ้นฟูก็เอามาเทใส่ในตัวแป้งได้เลยนะ แล้วค่อยๆขยำค่อยๆเทลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ขยำขยำให้แป้งเข้ากันแบบนี้นะคะ จนได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะพักแป้งไว้ 2-3 ชั่วโมงนะคะ แล้วแต่อุณหภูมิของแต่ละบ้านนะคะ ถ้าเมืองไทยก็อาจจะ 2 ชั่วโมงได้นะคะ นี่ค่ะ ปิดฝา ปิดพลาสติกคลุมเรียบร้อย เห็นไหมคะ ผ่านไป อันนี้ของนงนุชใช้ 3 ชั่วโมงนะคะ เราจะได้แป้งประมาณนี้ แล้วเราก็จะเอามาขึ้นรูปเป็นตัวปาท่องโก๋นะคะ เราจะรีดแบบนี้ก่อนนะคะ ความหนาประมาณ 3 เซน 4 เซนได้นะคะ เพราะว่าเราต้องการปาท่องโก๋ที่ตัวอ้วนและก็ตัวผอมนะคะ ถ้าผอมเราก็จะตัดเป็นชิ้นยาวหน่อย แล้วก็เราก็จะประกบกันนะคะ ตัดแบบนี้แล้วก็เอาน้ำมาแตะๆนะคะ ประกบกัน เราจะทำทั้งตัวผอมตัวอ้วนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรียงๆไว้ได้เลยนะคะ สูตรนี้เนี่ย ถ้าเราพักแป้ง 3 ชั่วโมงแล้วมาตัดเลยเนี่ย เราจะได้ตัวไม่อ้วนมากนะคะ แต่ถ้าเราค้างคืนแป้งแล้วเอามาทอดเนี่ย เขาจะได้ตัวอ้วนพองดีกว่านะคะ แต่ถ้าต้องการกินเลย 3 ชั่วโมงเนี่ยได้เลยเหมือนกันนะคะ จะได้แป้งลักษณะนี้ประมาณนี้นะคะ ความพองของแป้งนะคะ เราก็จะเอามาทอดในหม้อที่เราเตรียมกระทะไว้แล้ว ค่อยระหว่างที่เอาลงไปเราจะต้องคนตลอดนะคะ แป้งเขาจะได้สีเสมอกันนะคะ แบบนี้นะคะ ทำง่ายนะคะ สูตรนี้ต้องบอกว่าถ้าอยากกินในวันเดียวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ทำได้เลย อันนี้จะเป็นแป้งที่ค้างคืนแล้วนะคะ เราก็จะได้แป้งที่พองมากขึ้นเห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะ เพราะว่าแป้งเราสามารถแบ่งแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำหมดทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าพองน่ากินมากเลยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมาก นี่เลยค่ะ แล้วก็จัดใส่ตะแกรงแบบนี้เลย เห็นไหมคะ นุ่มแบบนี้เลย น่ากินมากเลย เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นตัวผอมนะคะ ของส่วนที่เรา 3 ชั่วโมงแล้วเราทอดเลยนะคะ แต่ก็ยังมีความนุ่มเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าค้างคืนแป้งก็จะได้พองมากขึ้น จิ้มกับนมแบบนี้ก็ฟินสุดๆเลยจ้า